สายดีพี่น้องสบายดีพี um ่น้องสบายดีเอฟซีทุก่านหัวและสีชนเนาะอันนี้ของยายอาไปเห็นเห็ดพิสังบ่ นี่นี่เขาสีคัดแยกออกให้ผู้ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพึ่นเนี่ยสื่อมาการไายสื่อเต๋อพี่น้องเอ้ยไลยครอบครัวเต๋อ้วเจ็ดเก้าสิบสสาม ท้า้าในถุงอันนี้สิบอยู่บอยู่ไปบนมงสามสิบถุงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ห้องยายจักถุงหาถุงยายเสียไปทำบุญห้องผ่นแต่เิืนผู้เสียไปน้ากาห้ากาเสียปรหั เออเพิ่นว่าเพิน่นเพิ่นว่าแม่อ้อนกับแม่ตาแม่อ้อนกับแม่ตานั่นเพิ่นกะปลูกอยู่ก็เลยบ่ได้ให้ให้แต่6หันและะ้วกกับอันพ่อเฒ่าหันแ <c oughs> ม่มีอห พกธงวเคาก็เสียไปแจกยู่วัดนี่เวลาจะเอาไปหายก็ได้จ้ะจะกระสอบนี้ไว้สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่านสบายไปดี์ุัตุทุกคนมาหอดหวัดหอดว่าเลยเขาจะเล่าแล้วเขาจะบทถ้าเขาซ้ำ อันสาสัตว์ท้าวายาะเบิดแล้วบ่้า์เม็ดก็เขียวน่ะเออจะเพิ่งอ่อฮักอันหาพูดว่นั้น

mình tại đây bậc song à, rồi. em là thong, uốn là ừ. khóc.

เลือกเจ้าข้าพ้อเินี่เห็นด้วยพ่อแล้วรี่าพี่ใช้ให้ไทยนะพี่น้องพี่ cô nhảy chạy đi, dù vâng đó nhanh cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Cô khó khua nhảy cả sống Anh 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 ăn mướn hay món năm nay mẹ thảo đi ừ. học có một đứa phải hại ăn ăn nơi. Ừ. hai mươi bạn phần cá ừ. thông sai đi đi อออัน <madre> น hmm. <m ur fundamentals> mm ี้ผู้ชายเนี้ยพอุมแดงได้ลูกผุนจิืนมาได้มด้วบ้นเนาวบ้นมาเนาด้อมยบ้านนม้นน้อยบ้านน้อยกับคนบริไลเท่าไหร ่ก็จะซุ่มมากเป็นตัวทลายหนูนะแต่ไม่ได้บอกเลยนอนในชักธงเลยเออเออเออห้เมือถ่างนะอันนี้ใช้หางยาพอเขามาเหรอเขียนหางยาพอลอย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  ไปเคน่อนี้พอาทุไพอเ็กว่าลุงไทพอนแม่ลุงพอดเด่แม่นี่ใจหลายพี่น้องเช่าบันทบองเขาได้ออกงานร่วมทั้งยูทูบเบอร์เหมนเอามาร์คซี่มาแจกแล้วดีทั้งเขาทั้งแกก็พอแสดงความขมบมขอบใจใจไหลพ่อให้ลำให้รวย ฝอยเปินน้ตคนยัางชิมาสอยเขาแจกอยู่ได้วทางยูทูบเจ้าเงินมาแจกอยูนตลาห้องรรำกับยังหม้นได้แล้วเด้นี้การทั้งยูทูปเปินลกับพีเพืนใกลแต่เปินนเอาโมชีลีมาแจกให้เ้ากินน้องบ้านบ่อบอบกเข้ากินจะด้เพระผมก็ขบใจหลายเด้อโอยเอาไฟลล้ำให้ลุ้ยอยเปิ้าผ้าไหมเปิลยเจ้าเงินมาสอยสล่าห้องรรม อันน <Incre ased doorway Emmanuel> ี <the> <aría> <c polls those guidelines> ้มาถวายเนี่ยญ้ปปูเงินญัปปูอยากให้ไปให้น Di petong ber, di Mak ni Min Doi cháu thứ, cháu thứ, một trăm một trăm hai, một trăm hai, một อันท right. ่นนี้เขาสิไปบัดน้มงต่อแต่ว่าอันนี้เขาก็สีเอาไปหล่อแจกต่อหล่อแจ๋บ้นหน่อยเนาะหล่อแจกผูดเถ้าซุ่เมถาวุตาเด้เมถาวตาเราอยู่เออป้าเม่อ้วก็ไม่ได้หายฮะตะกือมาบ่เออป้า เดี๋ประมาณจักถุงซาวกะถุงนี่แหละเนาะซาวกะถุงซาวุ้ยเดี๋ยวบัดเนาะเฮากะเลือเพื่อนี่อ้อปเฮากสิขอจคลิปนี่ไว้เพียงเท่านี้เด้อินหน้าพกันใหม่พี่น้องสบายดีต่อคลิปนะปะ